เป็นเกมที่เราจะหาสาระไม่ได้แต่โคตรมันเลยครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Goat Simulator 3 ภาคต่อของ Goat Simulator เกมสุดชิบหายปลายป่วง ที่ให้เรารับบทเป็นเจ้าแพะนะครับ โดยที่ในโลกนี้เราสามารถทำอะไรกันได้ เราสามารถกอบกู้เมือง หรือบึ้มเมือง หรืออยากทำอะไรกาวๆหรือพิเรนพิเรนก็ได้ เนื้อเรื่องไม่เน้น เอาฮาไว้ก่อน โดยที่ภาค 3 นี้เราสามารถเชิญเพื่อนได้ถึง 3 คนมาร่วมเล่นกับเรา โดยในภาคนี้นะครับจะมีแพะให้เลือกเล่นมากมาย และมี skin มากมาย อย่างเช่นถ้าเราอยากดูดีมีชาติตระกูลเนี่ยก็ใส่ skin ของแพะระดับสูงๆ แต่ถ้าวันนี้เราเป็นสายเกรียนก็นะ ก็ใส่อันที่มันเกรียนๆสิ ในภาคนี้ทางผู้สร้างเขาบอกเลยว่า จัดเต็มทั้งระบบก่อกวนระบบฟิสิกส์สถานะผิดปกติของสะสมคำโกหกและการหักหลังครับ และยังมีมินิเกมให้เล่นอีกมากมาย โดยที่ในตอนนี้นะครับทุกคนเกมนี้ลดราคา 35% ใน Steam เหลือ 383 บาทเท่านั้น ลดถึงวันที่ 26 กุมภานะ ถ้าวันนี้เราอยากบึ้มเมือง เอ้ย ถ้าเราอยากกอบกู้เมือง หรือเล่นกับเพื่อนเนี่ยเกมนี้ก็ไม่ควรพลาดเลย เพราะมันคือที่สุดของความชิบหายไปป่วงแล้ว ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้แล้วก็ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ